กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะแขนกลแปรธาตุนั่นเองนะก็ Fullmetal นะฮะ อะไรนะ Alchemist นะฮะ อ่านผิดขออภัยด้วยฮะ อ่าก็เรียกว่าแขนกลแปรธาตุแล้วกัน ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะทักไปที่เพจ OverTopup ได้เลยครับ อ่าเป็นร้านเติมเกมรับมือถือราคาถูกนะฮะใครชอบแพ็คอะไรนะฮะเกมไหนก็ติดต่อแอดมินที่เพจได้เลยครับผมเนาะ ยังไงก็ฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยนะใน store ไทยมีเกมอะไรมีหมดนะฮะตอนนี้ อ่าก็มาถึงเกมนี้ผมก็จะแนะนำตัวละครที่ต้องรีหานะตอนนี้เป็นตัวละครที่ขั้นเทพมีสองตัวนะ ผมไม่ได้รีแต่ผมได้มาเฉยนะฮะ ซึ่งมีตัวนี้แล้วก็สองตัวนะมันจะมีสองตัวนะประมาณนั้นก็จะเป็นแนะนำตัวละครแล้วก็ tier list นะฮะเอาไว้ใช้งานนะฮะ อ่าไว้ใช้งานจริงด้วยนะผม อ่ามาดูกันเลยนะฮะ tier list ตอนนี้นะฮะของแอปของเราก็จะมี tier S นะฮะผมลองแล้วทำไมเขาถึงให้เป็น tier S เพราะว่าสองตัวนี้ดีมากส่วนตัวม่วงผู้หญิงของผมนะมี อ่าเกราะแตก มีดูดเลือดมีเจาะเจาะเกราะด้วยแล้วก็มีอ่าห้ามฮิวด้วยเป็นตัวที่ดีมากครับอยู่ tier S เลยนะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายในเกมแต่ว่าหลังๆก็มาอยู่กับพวกพระเอกหรือเปล่านะใครดู spoil เกมก็จะเอ่อ spoil การ์ตูนก็จะรู้เนาะ ส่วนตัวนี้นะฮะ หน้าอ่าเป็นธาตุอ่าเป็นตราอินทรีอะเนาะ เออก็เป็นสีม่วงนะฮะ ตรงนี้นะฮะสายม่วงตรงนี้แต่ธาตุข้างล่างนะฮะผมไม่รู้ว่าธาตุข้างล่างคืออะไรนะ มันจะเป็นเหมือนเผ่านะครับ อ่ามันเผ่าแต่ว่ามุมซ้ายอาจจะเป็นธาตุนะสีม่วงนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ โอเคในเรื่องของ skill นะฮะ อัตราความสัมพันธ์ขึ้นนะฮะ อ่าห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีหากคุณเอาชนะศัตรูคุณสามารถ อ่าลงมือได้อีกครั้งนะเปิดใช้งานได้ทุกสี่ turn ก็ถ้าฆ่าศัตรูได้นะก็จะสามารถลงมือได้อีกครั้งทุกๆสี่ turn นะไม่ใช่ทุกครั้งไปนะ อันนี้ก็ดีมากๆตัวนี้นะ อ่า skill อ่าการโจมตีนะปกตินะเทคนิคของมันก็คือ อ่าโจมตีหนึ่งอะเนาะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะ อ่าทักษะที่หนึ่งฮะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวประมาณนั้น ทักษะที่สอง ได้รับ Battle นะฮะ Instinct นะฮะหนึ่ง สำหรับคุณอ่าสำหรับตัวคุณเองใช้งานได้สอง turn นะครับผมหลังจากใช้งานแล้วคุณสามารถย้ายอีกสองช่องและโจมตีเพิ่มนะฮะ Battle Instinct นี้ก็คือเพิ่มความเสียหายที่สร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า อันนี้ก็ skill อ่า น่าจะเป็น passive นะนะฮะใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดินี่จะเป็น อ่า น่าจะเป็น ulti นะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัว เพิ่มอัตราความสัมพันธ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนโจมตีนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะดีมากนะฮะ โคตรแจ่มนะฮะ อ่ะ ต่อมามาดูตัวนี้ที่ผมได้นะฮะ อืม ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ใช้ได้หลากหลายมากนะฮะ อ่า แล้วก็ ลดพลังป้องกันนะฮะเวทของศัตรูนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนทำการโจมตีทำให้ศัตรูบาดเจ็บสาหัสมีผลหนึ่ง turn บาดเจ็บสาหัสหนักได้รับการฟื้นฟูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ไม่ได้ห้ามฮิวทัศเดียวนะก็ฮิวมาเท่าไหร่ก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะต่อไปการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรครับโจมตีศัตรูธรรมดานะฮะเนี่ย skill เนี้ยโอเคมากสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะนะฮะก็จะเป็นการโจมตีแถวหลังไปด้วยด้วยนะฮะอันนี้อ่าแล้วมีเจาะนะฮะนอกจากนี้ให้เจาะและใช้ได้สอง turn เจาะคือรับความเสียหายคงที่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองเมื่อสิ้นสุดการกระทำนะฮะส่วน skill นี้ดีมากนะ skill นี้จะเกราะแตกนะฮะเอ้ย skill นี้จะอ่าลดพลังป้องกันนะฮะก็เกราะแตกนั่นแหละนะฮะสร้างความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดอยู่ในระยะการสลายตัวสองให้ใช้ได้สอง turn นะฮะการสลายตัวคือเกราะแตกนั่นเองนะฮะก็อันเนี้ยอ่าถ้าอยู่ในศัตรูที่อยู่กลุ่มใหญ่ๆนะมันจะโดนหลายตัวเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นแนวบวกนะประมาณนั้น อันนี้ก็ท่าไม่ตายนะสร้างความเสียหายพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะนอกจากนี้ใช้อ่า Weakening นะใช้ได้สอง turn Weakening คือเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ดีมากเป็นตัว damage ที่แรงมากนะผมผมใช้อยู่ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าตัวละครนี้มันต้องได้ตัวซ้ำอัพดาวนะถึงจะแรงขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวม่วงพี่เอกผมเลือกมาทำเป็นดาวสองนะสองดาวอะ่ะมันบวกค่อนข้างจะแรงมากแล้วมีคนถามผมเยอะมันจะมีตู้กลางใช่ไหมที่ใช้เพชรแลกเป็นเหรียญเปิดนะฮะตู้นี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ระดับ tier A นะฮะอืมเมื่อเริ่มการต่อสู้รับหนึ่งสะเก็ดศิลานักปราชญ์นะฮะสำหรับแต่ละ buff ไม่รวมออร่าที่ได้รับจาก unit ฝ่ายเดียวกันอื่นๆคุณจะได้รับสะเก็ดศิลานักปราชญ์หนึ่งชิ้นคุณสามารถมีได้ถึงหกเพิ่มความเสียหายเวท สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละชิ้นที่คุณเป็นเจ้าของนะฮะถ้าเรามีหกชิ้นก็หก สอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะสะเก็ดศิลาอาถรรพ์ถ้าคุณมีสามชิ้นขึ้นไปจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อใช้ทักษะและความลับและชิ้นส่วนสามชิ้นจะถูกกินไม่สามารถยกเลิกได้นะฮะก็เวลาเราแปล skill อย่างเงี้ยมันก็แปลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ใช่ไหมเราต้องมีตัวละครเราเล่นร่วมเล่นด้วยทดลองด้วยเหมือนผมทดลองนะผมก็ทดลองตัวละครเยอะมาก อ่า skill หนึ่งก็โจมตีปกติไม่มีอะไรนะฮะ ทักษะที่หนึ่งก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัว เมื่อศัตรูถูกจำกัดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีด้วยเวทมนต์ แก่ศัตรูภายในตาราง คืออะไรวะ <laughs> สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อบริโภคสร้างความเสียหายคงที่เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าของการโจมตีด้วยเวทมนต์แก่ศัตรูหนึ่งวงกลม เมื่อเอาชนะศัตรูนะฮะ สะเก็ดนักปราชญ์นะ ก็คืออันนี้แหละมั้งเนี่ย หนึ่งตารางนี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็สร้างความเสียหาย หกสิบ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ หากการโจมตีด้วยเวทมนต์ของคุณสูงกว่าคู่ต่อสู้นะฮะ ความเสียหายที่เท่ากับคู่ต่อสู้จะเพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้โห ยากเหมือนกัน หากโจมตีด้วยเวทมนต์ของคุณสูงกว่า คู่ต่อสู้เหรอ โอ้ถ้าเจอด่านยากๆก็ไม่น่าจะสูงนะ เมื่อกินหมดระยะของ skill จะขยายหนึ่งวงกลม นอกจากนี้เงื่อนไขการเพิ่มความเสียหายจะเป็นจะเปลี่ยนไป และหากการโจมตีด้วยศิลาของคุณเองเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่าการโจมตีด้วยศิลปะของคู่ต่อสู้เหมือนเดิมครับผม ความเสียหายที่เท่ากับคู่ต่อสู้นั้นเพิ่มขึ้น ก็อันนี้ต้องพลังเวทมากกว่าคู่ต่อสู้ถึงจะตีแรงขึ้นนะ อันนี้ก็ ulti นะฮะ สร้างความเสียหายพื้นที่ เจ็ดสิบห้า แก่ศัตรูทั้งหมดภายในระยะ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีศัตรู สาม ตัวขึ้นไปในระยะสะเก็ดหินนักปราชญ์จะสร้างความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เมื่อใช้งานเพิ่มความเสียหาย ที่ทำขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อมีศัตรู สาม ตัวขึ้นไปในระยะ เงื่อนไขมันเยอะไงตรงนี้สาม สามตัวขึ้นไปนะฮะค่อนข้างยากเวลาเจอศัตรูไม่ค่อยอยู่รวมเป็นกลุ่มเท่าไหร่นะ ก็ไม่แปลกใจที่เขาให้อยู่ tier A นะครับผมเนาะ ปรามาณ อ่า tier ล่างสุดผมจะไม่อ่านนะ อ่าไอตัวอ่าหนวดสีทองนี่เก่งมากนะ <coughs> มาดูตัว support ตัวนี้นะฮะ เป็น support ที่ tier สูงที่สุดเนาะ เมื่อสิ้นสุดการกระทำฟื้นฟู สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของการโจมตีด้วยคาถาของตัวเอง ให้กับ unit พันธมิตรที่มีอัตรา เอช พี ต่ำที่สุดในสนามนอกจากนี้ จะให้ Pure Love เหรอ In อ่า Imagine Imagination เนี่ยแก่ศัตรูที่ใกล้สุดท้าย แก่ศัตรูที่ใกล้ที่สุดภายในเจ็ดช่องของระยะทางเส้นตรงใช้ได้หนึ่ง turn อืม เพิ่มอัตราการโจมตีและ เมื่อพ่ายแพ้ให้เอฟเฟกต์ Pure Love อีกแล้ว Illusion แก่ศัตรูทั้งหมดใช้ได้สอง turn รักแท้ไม่แยแส <laughs> เพิ่มความอัตราสายสัมพันธ์ สิบเปอร์เซ็นต์ซ่อนสูงได้สองครั้ง อันนี้ต้องไปลองใช้ว่า skill เป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็ skill ธรรมดาครับโจมตีธรรมดาโจมตีหนึ่งร้อย อันนี้ก็ฝ่าย unit ฝ่ายเดียวกันไปยังช่องสี่เหลี่ยม ว่างว่างใดๆสี่ช่อง นอกจากนี้ให้ปกปิดและใช้ได้หนึ่ง turn ปกปิดก็คือไม่ถูกเลือกเป็นเป้าหมายในการโจมตีต่อไป ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น การโจมตีหรือรับความเสียหายจะยกเลิกเอฟเฟกต์นะฮะโอ้ดีมากตัวนี้ อันนี้ก็ให้เบรกทัดแก่ศัตรูฝ่ายเดียวกันภายในระยะใช้ได้สอง turn บุกทะลวงสำหรับทุกตารางที่เคลื่อนที่ก่อนโจมตี ความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย มันเพิ่มได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เลยครับสูงสุดนะฮะ อันนี้ก็สร้างความเสียหายพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมด ที่อยู่ในระยะนอกจากนี้ยังให้ เลกิห่อและได้อะไรวะ เลกิห่อคืออะไร และใช้ได้สอง turn เพิ่มความเสียหายสำคัญที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีถูกโจมตีพื้น ฟื้น เอช พี ของตัวเองด้วยอัตรา เอช พี ต่ำที่สุด สาม ช่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีเวทมนต์ โอ้โหมันแปลลำบากมากนะฮะอ่านตามก็ยังต้องคิดตามไปด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่ามันดีแล้วกันเขาจัดแรงให้ A เนาะ อ่าสำหรับตัวนี้นะฮะยังไม่มีใครได้นะผมเห็นนะ เท่ด้วยนะ อ่าตัวนี้ก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับนะฮะ คา คาอะไรวะคาร์บอนบอนนะ <laughs> อะไรวะคาร์บอนบอนนะ คาร์บอนบอนนะฮะหนึ่งอันในตอนท้าย ไอ้คาร์บอนบอนก็คือเพิ่มการป้องกันทางกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนทับได้สามครั้งไม่สามารถยกเลิกได้ด้วยนะไม่สามารถลบ buff ได้ ในตอนท้ายของการพลังทำตัวเองได้รับคาร์บอนบอนนะฮะเพียงหนึ่งครั้งเมื่อถูกโจมตีคารับ คาร์บอนบอนจะลดลงหนึ่งและให้หนึ่ง debuff แก่ฝ่ายตรงข้าม skill สองสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวเปลี่ยน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการป้องกันทางกายภาพของตัวเองเป็นการโจมตีกายภาพเมื่อเปิดใช้งานหลังจาก หลังจากโจมตีได้รับคาร์บอนบอนอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คาร์บอนบอนก็อย่างที่ว่าไปนะฮะ อ่าเพิ่มการป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้เยอะก็เป็นตัวแท้งที่ดีเนาะ เมื่อ unit ฝ่ายเดียวกันภายในหนึ่งช่องถูกโจมตี ยกเว้นเทคนิคลับ ให้เข้าร่วมต่อสู้แทนใช้งานระยะควบคุมเพิ่มขึ้นสองช่องใช้ได้สอง turn หลังจากเปิดใช้งานจะได้รับคาร์บอนบอนอีกแล้ว ulti นะฮะสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบแก่ศัตรูหนึ่งตัวนอกจากนี้ ใช้พันธะ คาร์บอน ของคุณทั้งหมดนะฮะและเพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละพันธมิตร คาร์บอนที่ใช้ได้อันนี้เป็นตัวแทงนะฮะ เปลี่ยนจากคาร์บอนบอนนะฮะ อ่ามาเป็น damage นะประมาณนั้นเลยนะฮะ ในตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่เห็นใครได้นะ อ้าว ไม่แปลภาษาแล้วครับ อ่าแปลแล้ว อ่าตัวนี้ก็ ก่อนโจมตี Ability ของคุณจะเปลี่ยนเป็น Ability เด่นสำหรับเป้าหมายที่เลือก หากโดดเด่นอยู่แล้วหรือหากไม่มี Ability เด่นสำหรับเป้าหมายจะไม่เปลี่ยนแปลงหาก Ability เปลี่ยนแปลงการโจมตีทางกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตีใช้ได้ เอาถ้ามีการเปลี่ยนแปลง Ability ของมันเนี่ยไม่รู้คืออะไรนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะบวกโจมตีได้นะ อ่าการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรนะฮะ skill สองนะฮะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัวหลังจากการโจมตีสุ่มขโมย buff ด้วยนะฮะหนึ่ง buff จากเป้าหมาย หากสำเร็จใช้งาน debuff กับเป้าหมายใช้ได้ถึง turn สร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัว และดึงพวกมันกลับมา สอง ช่อง นอกจากนี้ Weakening นะฮะกับศัตรูตัวนั้นใช้ได้หนึ่ง turn การโจมตีนี้ไม่สามารถควบคุมและศัตรูไม่สามารถตีโต้กลับได้ Awakening ก็คือเพิ่มความเสียหายนั่นเองนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ulti เบามากนะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ เพิ่ม debuff แบบสุ่มหนึ่งอันใช้ได้สอง turn ก็ไม่รู้มันเพิ่ม debuff อะไรบ้างแบบสุ่มเนาะ อาจจะเพิ่มโจมตีอาจจะเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ มาถึงตัวสุดท้ายนะผมยกให้เป็นแท้งที่ดีมากตัวนี้ เดี๋ยวใครหลายๆคนเล่นไปก็จะรู้ว่าทำไมมันดีนะตัวนี้นะ อ้าว <laughs> ไม่แปลภาษาให้พี่อีกแล้ว อ่า ตัวนี้นะฮะ อ่า มาดู อันนี้ก่อนเลยนะฮะ ลดความเสียหายที่ได้รับจากตัวเอง unit ฝ่ายเดียวกัน สอง ช่อง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีสวนกลับเปลี่ยน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการป้องกันกายภาพ การป้องกันศิลปะเป็นการโจมตีด้วยศิลปะ ไอตัวนี้ดีมาก มาดู skill สอง สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งตัว ยังให้ยั่วยุใช้ได้สอง turn ความเสียหายที่ทำได้ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณได้ยั่วยุอีกครั้ง คุณจะได้ความสามารถหนึ่ง turn วางซ้อนกันได้สองครั้ง อันนี้เป็น passive ติดตัวนะฮะ เมื่อ unit ฝ่ายเดียวกันภายในหนึ่งช่องถูกโจมตี ยกเว้นเทคนิคลับ ให้เข้าเทคนิคลับก็คือ ulti หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ให้เข้าร่วมการต่อสู้แทนใช้งาน ระยะควบคุมเพิ่มขึ้นสองช่อง ใช้ได้สอง turn ก็ผมบอกเลยว่าตอนที่ ตัวนี้มันยืนรับ damage นะฮะ มันยืนรับ damage ได้ดีมากนะฮะ จริงๆแล้วหนามาก นี่ครับผม tier B ผมไม่ขออ่านนะครับผมก็คงจะเป็นอะไรที่ ก็อาจจะใช้ได้แต่อาจจะไม่นั่นเนาะก็มีการโหวตด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ tier เอ่อ tier list ตอนนี้มันจะเป็น tier ที่ เป็น tier เริ่มต้นนะฮะของการแปล skill เขาก็เอาจากการแปล skill มาเป็น tier เริ่มต้นให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นสองตัวละครนี้และตัวละครที่ผมใช้จริง ตัวละครนี้ก็น้องๆใน stream ใช้ดีมากนะฮะ ประมาณนั้นเลยฮะ จุดเด่นจุดด้อยนะฮะแปล skill ก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ อืม ก็ประมาณนี้เอาไปลองใช้กันดู เดี๋ยว tier list อันนี้เลยนะฮะผมจะตัดแปะไปให้ ส่วนใครก็ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะฮะยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามใน stream ได้แต่ผมแปล skill ให้อยู่แล้วนะฮะ skill ก็ไม่ได้แตกต่างจากที่แปลในนี้หรอกนะ งงเหมือนกันนะฮะ อย่างเงี้ยก็กว่าจะเข้าไทยน่าจะนานเพราะ store ญี่ปุ่นเข้าไทยนานมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ